สวัสดีน้องดิง โอ้ยผู้เฝ้าบ้านสวนให้จ้าบ้านสวนให้ สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อนพ่อแม่พี่น้องนางน้อยบ้านสวนกะกลับมาหนองบัวลำพูนะจ้ามาเที่ยวบ้านสวนกลับมายามบ้านช่วงสงกรานต์นะจ้าพี่น้องนี่ค่ะ บรรยากาศบ้านสวนจ้า ต้นไอ้นี่เนาะค่ะ ต้นกุเลาต้นตะแบกกำลังสิมีช่อดอก พายางชมบ้านสวนกันจ้ะ ชมบักม่วงดกๆ อันนี้เอามาปลูก พันธุ์บักม่วงแก้วจ้ะแต่พอปลูกมาบ่บ่แม่นบักม่วงแก้วนะจ้ะ อยากได้บักม่วงแก้วมาปลูกผัดพ่อปลูกมาก็เป็นบักม่วงอีหยังมื้อนี่จ้ะเบิ่งบ่ออกเลย เอ้ยมดแดงกัดมือ มดแดงกัดมดแดงกัด บรรยากาศบ้านสวนร่มดีดีจ้ะ สงกรานต์ก็มีฝน เมื่อวานก็ฝนตกนะจ้ะพี่น้องนี่ บรรยากาศบ้านสวน มีฝนเซ้ยเลยจ้ะ ต้นอันนี้งามดีนะจ๊ะกำลังสิออกดอกออกหยัง พึ่งบานต้นแรกนะจ๊ะ บานอีกที่ก็ช่วงน่าจะไปปลายเมษาผลละค่ะ พาเลาะชมบ้านสวนนะจ๊ะ ต้นนี้ใหญ่แห้งจ้ะ กำลังสิออกช่อดอกเต็มหมดเลยค่ะ บรรยากาศร่มเย็นสบายเลยจ้ะ เมษามีฝนดีขนาดเลยจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวพายางชมต้นหมกม่วงกันจ้ะ พายางชมบรรยากาศก่อน ร่มรื่นค่ะร่มรื่นแล้วก็ร่มดีมากๆเลย ค่ะร่มดีมากๆเลยจ้ะ พาเดินชมสวนกันจ้า ซุ่มนี่เล่นน้ำ ปีนี้ต้นนี้ว่าเป็นหมากเลยจ้ะ ปีที่แล้วโอ้โหต้นนี้ ให้อันดับหนึ่งเลย ปีนี้บ่มีหมากให้ชื่นชมเลยค่ะ ดกทุกปี อันนี้มหาชนกค่ะ กำลังจะงาม น่าจะสุกช่วงพฤเอ่อช่วงเดือนพฤษภาแน่เลยจ้ะ กำลังสิสวยดกเต็มนุดกเต็มต้นเลยค่ะ ได้ต้นหมากมาปลูกพี่น้องนี่ เอาต้นหมากมาปลูกน้ำ จ้าเบิ่ง ชมต้นมะม่วงโอ้ยดอกงามอีหลีจ้าพุ่นอ่ะ โอ้โห ชมบ้านสวนพามาชมสวนชมต้นบักม่วงเนาะจ้ะ หน่วยนี่คือสีเหลืองๆจ้ะ เหลืองหน่วยหนึ่งลองเด็ดเบิ่งก่อน นี่โอ้ยเด็ดง่ายๆเลยอะ นี่ค่ะมันเหลืองไหมคะ มันอาจจะเกิดโดนเนาะจ้ะพวกนี้ลองเอาไป ลองเบิ่งกัน ได้แล้วค่ะสองหน่วย ไปกินส้มก็ได้จ้ะ ดก ดกมากคนน่ะ ต้นถึงพื้นแล้วจ้ะ เอากิ่งตอนมาปลูกเนาะ บรรยากาศยามแลงป่าไผ่ พาเดินชมต้นม่วงจักหน่อยก่อน อันนี้บักม่วงพันธุ์หยังบู้นี่จ้ะ ตอนซื้อมากะว่าเป็นบักม่วงแก้วนะจ๊ะแต่ว่าพ่อเอามาปลูกมันเป็นบักม่วงอีหยังบู้นี่ หลายพัน คนน่ะลากพื้นเลย เป็นช่อๆลากพื้นเลยจ้ะ อยากได้พันธุ์บักม่วงเบามาปลูกอยู่ค่ะ มาเบิ่งต้นนี้มาเบิ่งต้นนี้ อันนี้ก็ดกค่ะค่ะนี่ ดกดก นี่ก็ดกคือกันจ้ะ มะม่วงอะไรก็ไม่ทราบนะคะ ก็ว่าบักม่วงแก้วแต่บ่แม่น ม่วงแก้วตรงแบบ เป็นลักษณะอีกแบบหนึ่งนะจ๊ะ แก่เต็มที่เลยจ้ะ พันธุ์อย่างจะต้องเอาไปซิมเบิ่งก่อนค่ะพี่น้องนี่ เดี๋ยวต้องลองเด็ดไปซิมเบิ่งก่อนเนาะคุณนะคะ ต้นนี้ก็ดกเพราะต้นนี้ เฮาต้องเอาไปซิมจาก จากคูเนาะค่ะ นี่นี่เอานี่ก็ได้จ้ะ เอานี่ดีกว่า นี่จ้ะให้สิเด็ด เอาไปซิมเบิ่งก่อน เอา นี่น้ำนี่น้ำ จ้ะพี่น้อง ได้ละ จะเอาไปซิมนะจ๊ะ บ่รู้ว่าบักม่วงพันธุ์หยัง นะคะ ดกแห้ง เต็มต้นเลย เต็มต้นเลยจ้ะ บ้านสวนติดป่าจ้ะ ด้านโน้นก็เป็นป่านะคะ หน้าแล้ง หน้าฝนนี่โอ้ย อันนี้ก็นี่นะจ๊ะ นะคะบรรยากาศ ครึมครึมคือฝนสิตก สอนแต่ต้นนี้ไหมคะมหาชนกต้นนี้โอ้อลังการแห้ง สวยงาม ดกเต็มต้นเลยเพิ่นนะจ๊ะ สุกนี่สิหอมนะจ๊ะหน่วยเพิ่นเวลาสุกสิหอมหอมมากๆเลย นะคะ เทิงดกเทิง หน่วยงามนะจ๊ะสวยงามค่ะต้นนี้ ต้นนี้สวยงามโอ้ยลมลม ร่มรื่นร่มรื่น เดี๋ยวมื้อหน้าจังสิย่างเลาะชม บนบ้านเนาะจ้ะ บรรยากาศ เมื่อวานกับฝนตกเขียว เฮ็ดหยังโกโก้ เดี๋ยวพาไปชมต้นบักหมี่กัน พาไปเบิ่งต้นบักหมี่อ้อเอาบักม่วงมาบ้างโก้เธอบักม่วงไปขึ้นรถในเด้อเนี่ย ว่างอยู่เทิงนี่เอาไปใส่ท้ายรถไปเลย ต้นบักหมี่จังสิมาย่างมาเบิ่งต้นดอกไม้ทางนี้ ฝนตกเมื่อวานยังคืนยังชื้นอยู่เลยจ้ะ บักหมี่กระดกแห้งค่ะ พูดนะ พุทธภา มาอีกรอบนึง สิสุกน่าจะสุกพอดีจ้ะพูดนะ ดกแห้งด้านล่างนี่ก็มีค่ะพี่น้องค่ะ ลงมาสัมผัสเลย ลงมาสัมผัสบรรยากาศด้านล่างอ่ะโอ้ ดังกุ๊กกุ๊กกุ๊ก ดกดกดก ต้นจามจุรีต้องหักทิ้งเพราะว่ามันใหญ่เกะกะ ใช่ ดก มากๆเลย ขนุน มะม่วงต้นนี้ ต้องได้ปีนไปตัดปลายมันลงนะจ๊ะนี่ค่ะร้อยมีอยู่จ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นเขียวเสวย นี่จ้ะ เขียวเสวยมีหมากอยู่พุ่นน่ะ ข้างในเพิ่นซ่อนไว้มีผุ่มมีพวงเยอะอยู่ ลูกนี้ก็มี เขียวเสวยนะคะทุกคน แต่เก่ามันดกด้วยค่ะ เราต้องตัดกิ่งนั่นลงมาเนี่ย ตัดกิ่งช่วงกลางลมเย็นสบายเลยค่ะ ลมเย็นสบายจริงๆเลย ลมต้นจามจุรีใหญ่ ต้นไม้ต้นหยัง เจอฝนใบ ออกอันนี้งามนะจ๊ะ บรรยากาศร่มรื่นดีดีจ้ะ ต้นไม้ก็เริ่มใหญ่ละ เดี๋ยวต้นพวกนี้ต้องตัดปลายมันลงมาเนี่ยนะจ๊ะมันสูง มองไปเห็นวิวทิวทัศน์ นี่ก็บนบ้านสวนจ้ะ ยังไม่ได้มาอยู่เลยค่ะ สัมผัส ดอกไม้อย่างใกล้ชิดนะคะทุกคนนี่ค่ะ งาม ผีเสื้ออาว้าผีเสื้อมาทักทายด้วย นี่จ้ะ ดอก ตะแบก ต้นอะเล่านะคะมาชมใกล้ๆเลยค่ะเป็นช่อ ช่อสวยมากนะคะทุกคนโอ้ยร่มดีให้ร่มเย็นเออมดกัดอีกแล้ว มดกัดมดกัด สูงสวยงาม ต้นไม้ใบหญ้า นี่ก็เป็นไฮนา เย็นสบาย โอ้อันนี้ก็มหาชนก มาโผล่พอมหาชนกเจอพี่น้องแล้วนี่ มาโผล่เจออีกแล้วเนี่ย ต้นนี้ก็สวยงามร่มเย็นดีโอ้ ลมเย็นดีก็มาตัดต้นกล้วยต้นนี้แล้ว นี่จ้ะโอ้ ถ้ายางอ้อมต้นบกม่วง ต้นนี้ได้กินปีนี้ สลับกันได้กินนะจ๊ะ บรรยากาศทงไห้ทงหน้าจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยเขาเจ้าสิเริ่มไถหุดไถหยังนะจ๊ะ ว่านเขาว่านน้ำอีกต่อไป มาดูเอามีดมา เอามีดมาเฉือนนี่มา อ่ะกิ่งนี่พ่อตัดแล้วนี่จ้ะ หน่วยนี่ หักแล้ว เออถูกต้องให้มันหักเลย <laughs> ขาดบ่เนาะเออละ ระวังยางมันเอาเนาะเอาเนาะลงขี้ดินก่อนผลงาน กล้วยยางงามเลย
เดี๋ยวของผมเตะเองครับผมเตะเอง มันมันเลยหล่นลงมา
เดี๋ยวให้อัน เอามันจุ่มขี้ดินก่อน มันจะบ่มีอย่างนี่จ้ะ โอ้ยหักแล้วโก้ โอ้ยเนาะ หักเบาะแท้บุ บรรยากาศบ้านสวนร่มรื่นมากๆเลยจ้ะพุ่น อันนี้ โอ้ต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ใหญ่คักเลยจ้ะ ต้นไม้ใหญ่มากแล้วดูสิ สูงมากเลย เอามีดผึ่งไว้ก่อนมันเป็นอย่าง ได้ฮอตน้ำไม้ แค่จ้ะพี่น้องได้เวลากลับบ้านแล้วจ้ะไปที่นี่ ค่ำแล้วนะจ๊ะ ได้เวลากลับบ้านแล้วนะคะทุกคน มื่นจะมาไหม มื่นจะมาหดน้ำต้นใหม่ไหมจ้ะ พรุ่งนี้จะออกมาแต่เช้าโอ้ยพ่วงนี่แม่ ลากผืนลากอันนี้เนาะจ้ะโอ้บักม่วง บักม่วงอีหยังเนาะคือบ่ฮู้จักนะบัดทีนี้ ม่วงอีหยังเนี่ยดมเบิ่งได้บ่ บักม่วงอีหยัง บ่ฮู้จักพันธุ์นี้ นี่ค่ะ หอยลากพื้นเลยพี่น้อง โอ้โหหอยลากพื้นเลยค่ะเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย นี่ ย่ำอยู่ย่ำยางแต่สะอ่อนป่ะจ้านี่ อืมพันเอียง เคจ้าพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะมื้ออื่นก็สิ มาเลาะบ้านสวนให้เก่าละค่ะช่วงกลับมาบ้านก็บ่ได้ไปไดเนาะค่ะก็สิมาแวะแต่บ้านสวนนี่ละจ้ะ พามาชมดอกไม้งามๆต้นกุเลาต้นอะเล่านะจ๊ะ โอ้อีหยัง ต้องเอาออก ต้องแต่งกิ่งมันจ้ะ มีดมาตัดเลยจ้ะอ่ะ เฟื่องฟ้า ต้นไม้ใหญ่ละ ขั้นออกพร้อมกันเบิดนี่เนาะจ้ะเครื่องสีงามคักค่ะพี่น้อง โอเคค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้อยบ้านสวนด้วยค่ะ พามาเลาะบ้านสวนมาเที่ยวบ้านสวนจ้ะ เดี๋ยวมื้ออื่นมื้อหน้าก็สิมาใหม่คือเก่าล่ะค่ะช่วงนี้อยู่บ้านเนาะจ้ะแล้วก็ มาเล่นบ้านสวนค่ะเพราะว่าร่มเย็นดีจ้ะพี่น้องเหรอ ร่มเย็นดีอีหลี เย็นสบายหายใจคล่องสะดวกสูดอากาศเต็มที่เลยจ้ะช่วงมาบ้านเนาะ ขึ้นไปกรุงเทพกะ ไปอยู่แต่บ้านอยู่แต่ในห้องนะจ้ะพี่น้อง นะคะ วันนี้ก็ได้ ชมธรรมชาตินะจ๊ะเอาละค่ะบ๊ายบายจ้าบัดนี้บ๊ายบาย